That boom, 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 that boom, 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 boom. Yo, I got that hit to beat the block. You can get that bass on the low.
Party and I do what I want to. Shake it, baby, move how you want to. Old school, shake it, baby, move while I you. I don't know how to dance, but I'm good with my one two. Might do the Dougie Fresh if you give me enough room. I break it down, I, I break it down. They see the swag dripping, they know who to come around. They see the bottles popping, they know it's money.
ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบและเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจหนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจคือวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรับฟังกันไหมเธอ ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling ก็ไม่รู้ทำไมวันทุกวันที่ผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่ารักกันหมดใจคือวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรับฟังกันไหมเธอ ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling แค่เธอด้วยกัน เท่านั้นในโลกใบนี้แค่เราอยู่กันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิ่งไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ อาจดูเหมือนว่าเราเพียงผ่านผ่านมาพบเจอนั้นไม่ใช่ฝันแค่ความจริงเราไม่ได้รักมารักของเธอเธอเธออย่าปล่อยฉันต้องรอรอรอกัน One, two, three, four, five, I love you. Six, seven, eight, nine, I love you. Every day and night, I love you. Oh, my darling, oh, oh, my darling. One, two, three, four, five, I love you. Six, seven, eight, nine, I love you. Every day and night.
ก็เคยมั่นใจในประสบการณ์ของฉันว่าคงมากพอจะรับมือกับใครก็ได้เรื่องของหัวใจไม่ว่าจะมาไม้ไหนก็รู้ทัน เสมอ เธออย่าคิดนะว่าเธอลวดลายพอ และอย่าคิดว่าคนอย่างฉันจะสน
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งกรรมการเจ้าค่ะพร้อมสามสี่กรรมการกรรมการเจ้าค่ะโปรดเมตตาสีส้มเราหน่อย สีส้มของเราดาวน้อย สีส้มของเราดาวน้อยโปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการ
ทรเวช จะมาทำการรายการชิมไปบ่นไปครับ ถ้าดีผมชมเลยทำไมดีเนี่ยผมก็จะว่าติกันตรงนี้ไปเลย นะให้เห็นเด่นชัดไปเลยอันดับแรกครับ เราจะต้องชิมไข่เจียวก่อน สีนี้เป็นสีที่ทำได้ดีมากเลยลักษณะคล้ายๆกับ ตาม โรงแรมที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเชอราตัน แชงกาลีลา แอมบาสเดอร์ ทำกันได้ดีเหมือนออมเล็ตเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าจะสวยแต่รูปหรือเปล่า
เราทำกันหลายสูตรอย่างไข่เจียวกลุ่มอื่นอาจจะดัดแปลงทำเป็นสูตรเดียวไข่เจียวธรรมดา
อือหือ อือหือ ท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าของกลุ่มหมู่เหลืองเอ่อหมู่สีเหลืองนะคะไข่เจียวเราจะมีหลายสูตรเรามีทั้งสูตรใส่ไก่
ขออนุญาตนะ
ใส่
มีมีใส่ปลาด้วยครับ
กล้วย ใส่ปลากรอบ ใส่มะเขือเทศนะคะ
แปลกและไม่เหมือนกับใคร
แล้วก็ไข่เจียวธรรมดาแต่ว่า
แล้วผมจะชิมยำ
อาจจะอร่อยกว่ากลุ่มอื่น
ยำของเขาเนี่ยสีสันน่าทานเชียว
ใส่ปากด้วย
สุดท้ายก็ใส่ปาก
ใส่ปากก็กินไม่ได้
บอกเลยว่าไม่รู้จะดีเหมือนสีสันหรือเปล่าเพราะเห็นสีนี้ทำได้ดีมากนำเสนอได้ดีสีสันสวยแต่ไม่รู้ว่าจะรสชาติดีเหมือนสีสันหรือเปล่า
ยำปลากรอบนะคะ เราก็มี น้ำยำหลายสูตรเหมือนกัน อันนี้ก็เอามาให้ท่านคณะ กรรมการคณะอาจารย์ได้ชิมค่ะ
พบกับรายการชิมไปบ่นไปได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เอานักเรียนไปกินกันขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณคณะอาจารย์ค่ะ
ก็เคยมั่นใจในประสบการณ์ของฉันว่าคงมากพอจะรับมือกับใครก็ได้เรื่องของหัวใจไม่ว่าจะมาไม้ไหนก็รู้ทัน เสมอ เธออย่าคิดนะว่าเธอลวดลายพอ และอย่าคิดว่าคนอย่างฉันจะสน อาจได้พ้นกับหลายคนฉันไม่หลงกลของเธอแน่นอน แค่เพียงลมปากที่เอ่ยคำว่าสายตามองหวานให้ใจหวั่นไหว แต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้ฉันต้องแพ้ แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมุมปาก ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอย่าขอได้ไหมอย่ายิ้มให้ใครอย่างนี้ฉันขอเลยเธอ แค่เพียงมุมปากที่เอ่ยคำว่าสายตามองหวานให้ใจหวั่นไหว แต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้ฉันต้องแพ้ แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมุมปาก ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอย่าขอได้ไหมอย่ายิ้มให้ใครอย่างนี้ฉันขอเลยเธอ เพราะเพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมุมปาก ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอย่าขอได้ไหมอย่ายิ้มให้ใคร อย่างนี้ฉันขอ โอ้ no no เธอมาใจฉันเอาไว้ทั้งใจด้วยเพียงรอยยิ้มของเธอ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม
ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่
ท้องทะเลก็ดูสดใส
ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ คว้าดวงดาวที่อยู่บนนั้น
ไม่มีทางมือฉันสั่นไป
ข้ามกำแพงที่กันเอาไว้
ไม่มีทางขาฉันสั่นไป
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอแค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม
เตรียมตัวพบกับโลกใบใหม่
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่ผ่อนไม่คลาย มันไม่คลาย